ไม่ว่ารถเบนซ์ของคุณจะเก่าจะโทรมจะแย่ขนาดไหน
ครับ
วันนี้ช่างนัดเจ้าของอู benz vip จะมาแก้ไขคุณทำให้มันสวยเหมือนใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยใช่ไหมช่างนัด
อืม ได้เลยครับ
และนั่นก็คืออีกหนึ่งงานที่ช่างนัดนั้นเชี่ยวชาญแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องทางบ้าน
อืม
แบบอย่างล้นหลาม และวันนี้ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมช่างนัด
<laughs>
Benz E-Class W สองหนึ่งสามปี
อืม
สองพันสิบแปด คันนี้นะ รุ่น E สามห้าศูนย์ E Avantgarde Plug-in Hybrid คันนี้
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาสปา
อืม
จริงไหมช่างนัด
นานๆจะมาที
โอ้โห รถเพียงแค่ หกเจ็ด ปีท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะพามาดูว่ารถ หกเจ็ด ปีหรือ แปด ปีถ้าไม่ดูแลอย่างดี มันจะเป็นยังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูรอบคันก่อน
ครับ
ปี สิบแปด นะ เดี๋ยวจะให้ช่างนัดติดตอนท้ายดูเอกสารว่าปี
อ่า
สิบแปด จริงหรือไม่ E สามห้าศูนย์ E Avantgarde Plug-in Hybrid รุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือความประหยัด
ใช่
สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะเขาเคลมกันไว้นะ
อืม
แล้วก็ช่วงล่างถุงลมนุ่นนุ่มเหมือนนั่งอยู่ในโซฟา
ใช่ครับ
จริงอย่างนั้นไหมช่างนัด
จริงครับตัวนี้
แรงนิ่งเงียบนุ่ม แล้วก็หรูหรา
อืม
ดูเป็นวัยรุ่นด้วย ไม่ดูเหมือนผู้ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ใช่
ไม่เหมือนสองหนึ่งหนึ่งนะ ไม่เหมือนสองหนึ่งสองนะ
ถูกต้อง
ผมว่ามันหล่อขึ้นเยอะอยู่นะ
หล่อหล่อตัวนี้หล่อนะครับ
เออเห็นไหมท่านผู้ชมอะ มันทันสมัยมากขึ้นเลย แล้วก็ออปชันนี่ล้นหลามมาก เอาเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันควรในมุมมองผมเนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้นะ หรือว่ามันอาจจะโดนฝนอยู่นะ
มันต้องสวยกว่านี้ อ่า ก็จากการใช้งานด้วยแล้วฝนด้วยนะครับผม
เออ เนี่ยรอยรอยเริ่มมีขี้เกลือไหมตรงตรงล้อเริ่มมีไหมผมก็เริ่มเริ่มมีแล้วนะ
มีครับ มีแน่นอน
เออเริ่มมีเขม่าเริ่มมีสนิมแล้วเห็นไหมที่ที่ที่ตรงล้อตากล้องไปที่ซูมที่ล้อนิดหนึ่งก็ได้
ใช่
เนี่ยล้อเริ่มมีความ ความไม่
นี่ไง มีรอยมีอะไรด้วย
ไม่งดงามเหมือนตอนป้ายแดงอ่ะ
อ่า มีรอยเบียดด้วยใช่ครับ
มีเริ่มเบียดหรือเปล่าใช่ไหม นิดนึงใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วก็สปาได้นะแล้วก็เอาตากล้องมาจับดูส่วนที่เป็นสีเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มมีขนแมวเห็นปะ
เป็นวงแล้วเนี่ย
เออเห็นไหม
นี่เห็นไหมครับ เป็นวงเลย
อย่างนี้เนี่ยสปาหายไปช่างนัด
หายแต่ก็ต้องแต่เอาเรื่องอยู่นะแบบนี้
เอาเงาแพรบเลยใช่ไหม มันจบที่เคลือบแก้วไงเออทำไมมันจะไม่เงาใช่ปะ
<laughs> ใช่ มันก็ต้องปรับพื้นให้ให้มาสวยก่อนถึงจะเคลือบแก้วใช่ครับ
เอ อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่างนัดเสกคาถาให้ แต่ว่าให้เห็นว่าสภาพเข้าส่วนไฟเนี่ย
อืม
เหลืองไหม มีนิดหนึ่งนะ
ไฟเดี๋ยวนิดนึงแต่เดี๋ยวลองขัดดูก่อน น่าจะฟื้นฟูได้อยู่
ขาดน่าจะจบเนาะเพราะยังใหม่อยู่
จบ ยังใหม่อยู่
อ่าเอาเป็นว่ากระจงกระจังส่วนที่เป็นโครเมียมเนี่ยต้องขัดนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ
อ่ะทีนี้เราไปดูภายในชนิดหนึ่งอ่ะมาดูฝั่งคนขับก่อนก็ได้ช่างนัด
อ่ะครับ
ภายในเนี่ย คันนี้เนี่ยเป็นเป็นเบาะหนังท่านผู้ชมแต่ว่า เป็นเบาะหนังที่เป็น ไม่ใช่หนังแท้นะ
อืม ถ้ารุ่นใหม่ๆจะไม่ใช่แล้ว
ถ้าเป็นเอ เอ็ม จี จะเป็นหนังแนปป้า
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า imitation หรือว่าหนัง หนังหนังเทียมอ่ะ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมจะได้รู้นี่คือสเปค ถ้าเป็นตัวอวังกาศคือตัวเริ่มต้น
อืม
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่งอวังกาศคือตัวท็อป
ใช่
W สองหนึ่งสอง Avantgarde คือตัวท็อป
ครับ
แต่ W สองหนึ่งสาม Avantgarde คือตัว low
ใช่กลายเป็นตัวรองมาแล้ว
ใช่ตัวกลางคือตัว Exclusive
ครับ
แล้วก็ตัวท็อปคือ เอ เอ็ม จี เอ เอ็ม จี เขาก็จะมีหลังคาแก้วนั่นคือตัวท็อปอันนี้ก็คือเราให้ความรู้ในส่วนของสเปครถด้วยนะ
อืม ครับผม
เอาเป็นว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยได้เบาะหนังเทียมแต่ว่ามันหรูหรานะช่างนัท
ใช่
เนี่ยที่เรามาดูเบาะของเขาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมีจุดที่ต้องนัดตรงสปาละอ่ะตากล้องจับไปที่หนึ่งตรงตรงปีกเบาะเห็นไหม
นี่ นี่นะ นี่ครับเริ่มลอกแล้ว
อันนี้จัดยังไงช่างนัทแก้ยังไง
อืมเดี๋ยวต้อง
มีเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นได้นะครับผม
เปลี่ยนหรือว่าพ่น
เปลี่ยนดีกว่า
พ่นไม่จบนะ
ถ้าถ้าแนะนำจะจะแนะนำจะแนะนำเปลี่ยนก่อนแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนก็พ่นเก็บงานได้อยู่
อ่ะทีนี้พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไงยังดีอยู่ไหมหรือว่าฟื้นฟูได้
พวงมาลัยนี่ยังฟื้นฟูได้นะครับผมยังไม่มีลอกยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวฟอกขึ้นมาก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ครับคือจุดหลักคือเบาะเนาะ
จุดหลักๆคือเบาะ
อ่ะทีนี้มาดูแผงข้างประตูโอ้ปุ่มเป็นโครเมียมคงไม่ได้ทำแล้ว
ตัวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
โอ้ก็ทำพอดีมากแก้ปัญหาดิวสองสองไง
ตัวนี้อด
เอาแต่แต่หนังล่ะหนังเป็นไงบ้างส่วนของหนัง
หนังก็ยังสวยอยู่ครับแต่ก็แต่ต้องฟอกครับผมเพราะว่า
ต้องฟอกไหม อ่า
มีพวกคราบขาวๆแล้วอาจจะเป็นพวกคราบครีมคราบอะไรก็ว่าไป
ครับ อ่ะทีนี้มาดูส่วนด้านหลังฮะที่นั่งด้านหลังว่าสภาพเบาะจะเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยผมทำให้เห็นด้วยว่าเบาะมันพับได้ด้วยนะ
อ้าวพับได้เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดู
หกสิบสี่สิบอ่ะ
ครับผม
คนไหนที่แบบขนของในห้างอะไรได้เลยนะ
ได้เลย
ไปอีกงอีเกียเนี่ยสบายเลยก็คงต้องฟอกใช่ไหมสภาพแบบนี้
ฟอกหมดเลยครับฟอกหมดเลยฟอกผมฟอกเบาะทั้งหมดนะฮะ
เพราะว่าเริ่มเริ่มมีฝุ่นเยอะพอสมควรนะที่ผมเห็นเนี่ย
ใช่
แล้วก็กลิ่นบางทีเนี่ยก็คือแบบอาจจะไม่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่
ช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ฝนตก
อ่ะทีนี้ดูล้อหลังใช่ไหมฮะก็เริ่มมีคราบ
อ่ะ ก็มีเป็นคราบรอยทั่วไปนะครับแต่ส่วนมากที่จะรอยเบียดก็จะหน้าซ้ายนี่แหละกับฝั่งซ้ายนี่แหละจะจะเยอะ
ตะกงตะกันขึ้นมาฮะ ครับ นี่พวกสีเห็นไหมเป็นรอยขนแมวเพียบเลยฮะ
ใช่เป็นวงเป็นดวงหมดเลยครับแล้วก็มีพวกขี้นกพวกอะไรด้วยนะ
ครับ
ที่แบบปล่อยทิ้งไว้จนเป็นคราบเงี้ย
อ่ะเรามาดูห้องท้ายกันนิดนึงว่ามีอะไรที่ต้องทำไหมห้องท้ายเราต้องสปาอยู่แล้วปกติใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันไม่มียางอะไรแต่ว่ามีแบตไฮบริด
ไม่มีละ ใช่มีแบบอยู่
จะทำยังไงช่างนัดตัวนี้
ตัวนี้เราก็ก็ก็ดูแลเรื่องความสะอาดนะครับผมส่วนเรื่องข้างใต้เนี้ยมันทำอะไรมากไม่ได้นะครับก็เราก็ดูแลความสะอาดนะครับชิ้นไหนที่ว่าพอดึงออกมาทำความสะอาดได้ก็ดึงออกมาหมดมาฟอกทั้งหมดนะครับผม
ครับ ครับ
ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าด้วย
เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมที่ชาร์จไฟบ้าน
อ่านี่
สมมุติว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ขับรถวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ โลจากบ้านที่เหมือนช่างนัดเนี่ยขับมาอู่เนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะช่างนัด
ใช่
นี่คือจุดขายเขาเลยนะ
ใช่ใช่
ยอดเยี่ยมไหมล่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับถ้าเกิดระยะ
ชาร์จชาร์จไฟบ้านประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงถ้า fast charge ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อืม
ได้ขับไกลประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรไม่ได้เติมน้ำมันถือว่ายอดเยี่ยมนะ
ใช่ ยอดเยี่ยม
แล้วก็ไปไปต่างจังหวัดเนี่ย ไม่ต้องกลัวไปเข้าคิว แย่งกับ อี วี
ใช่
เติมน้ำมันได้
อืม
ไม่ต้องง้อเลย
ต้อง
ดีไหมล่ะนี่คือจุดขายของเขานะ
อ่า
อ้าวโอเคทีนี้เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าช่างนัดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้
ครับผม
ห้องเครื่องยนต์นี่คือ รู้สึกว่า จะ ต้องทำเยอะที่สุด
เปิดละ
ต้องทำเยอะที่สุด เห็นไหม ไม่น่าเชื่อผมบอกเห็นไหม
<laughs>
รถปีสิบแปดท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะแต่แต่รถดีนะ
รถดีรถดีแต่
เออแต่เขาไม่ค่อยได้ใช้ไง
อันนี้นี่แทบจะไม่ได้เปิดฝากระโปรงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมท้ายๆมีให้ดูเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วมือเดียวเขาบอกว่าเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะ
อืม
แล้วมีมีอุ๊บอิบมาว่าช่วงล่างถุงลมเปลี่ยนมาแล้ว
อืมครับผมใช่
อันนี้ก็คือลูกลูกค้าเนี่ย ไม่แน่ อาจจะฝากขายหรือเปล่าผมไม่รู้เอาไปเปรยกันว่าเอาสปาก่อน
อ่า สปาก่อนตอนเนี้ย
อ่ะทีนี้เรามาดูสภาพแน่นอนนี่ฝุ่นเต็มแบบนี้คือรถบ้านใบไม้เห็นไหม <laughs> ชัดเลยดินี่นี่แหละครับรถบ้านเป็นอย่างนี้
สภาพนี้เลยฮะ
คือถ้าสปาขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนใหม่แน่นอนนะ
เหมือนใหม่แน่นอนครับ
อ่านี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คือ รถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินตัวนี้เนี่ยเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นไฮบริด ซึ่งเฉพาะในส่วนของตัวเบนซินเนี่ยเป็น เอ็ม สองเจ็ดสี่
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเบนซินที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า เฉพาะตัวตัวที่เป็น ตัวเบนซินเนี่ยเพียวๆเบนซินล้วนเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้า
ใช่
สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรช่างนัดบอกว่าแรงขนาดไหนอ่ะ
แรงแรง แรงมากนะครับ
อ่าทีนี้ผมจะมาให้มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปอีกมอเตอร์นะประมาณแปดสิบแปดแรงม้า
อืม
สี่ร้อยสี่สิบนิวตันเมตร เมื่อรวมกันนะ สองร้อยแปดสิบหกแรงม้าห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยประมาณ หกจุดสอง วิ
อืม
เริ่มเข้าใกล้ซุปเปอร์คาร์ของช่างนัดหรือยัง
โอ้โห
ช่างนัดที่เคยขับซุปเปอร์คาร์นี่เริ่มกลัวหรือยัง
เริ่มกลัวเริ่มหวั่นแล้วนะ
ผมว่ามีมีมีเสียวนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนี่นี่คือสเปคไม่ธรรมดาท่านผู้ชม แล้วอย่างที่ผมบอกว่า แล้วช่วงล่างถุงลมเหมือนนั่งอยู่ในโซฟา นี่แหละครับคือความสุดยอดของรถเบนซ์
ใช่
E-Class ที่ขายดีระดับโลกและไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงถ้ามาถึงมือช่างนัดรถคุณสภาพไม่สวยโทรมเบาะขาด ปุ่มลอกหลังคาบวมเขาจัดให้เหมือนใหม่แน่นอน
ใช่ครับ
และอ่ะจะให้ช่างนัดเดี๋ยวพาไปดูส่วนของเลขไมล์นิดหนึ่งอ่ะเชิญนะครับ
อ่าอ่ะมา
ท่านผู้ชมจะได้ ว่าเราไม่ได้ขี้โม้ฮะอ่ามีเลขไมล์อยู่
อ่ามาดูนี่ก็ได้ครับ
หกหมื่นนิดๆดีกว่าทั้งนั้น
หกหมื่นหกพัน
อ้าวตากล้องจับไปที่เลขไมล์แล้วฮะ อ่ะซูมให้ชัดๆเลยฮะ อ่ะโอเคไม่ได้โม้นะ
อ่าใช่ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
อ้าวทีนี้ เรามาดูว่ารถคันนี้ปีสิบแปดจริงหรือไม่และออกเบนซ์ศูนย์ไหน
อ๋อครับผมได้
เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นรถเกรไงอันนี้คือรถเบนซ์ศูนย์ไทยนะเอาช่างนัทเอามาโชว์เลยขออนุญาตลูกค้าเอามาโชว์เลย
อืม
อ่ะ อ่ะเชิญเลยครับตากล้องจับไปที่เอกสารเลยฮะ
อ่านี่นะครับนี่ บริษัทเมโทรออโต้เฮาส์นะครับ
ออกออกศูนย์ไหนช่างนัท
เมโทรออโต้เฮาส์
พระรามสองเหรอ
ครับผม
อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็วันปีสิบแปดเนาะ
ปีสิบแปดนี่อันนี้อ่า
วันที่
ยี่สิบแปด เดือนสอง
อ่ายี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหนึ่งแปด
สองพันสิบแปด อืม
ปีนี้ปียี่สิบห้าประมาณ หกถึงเจ็ด ปี
ครับ
อ่ารถเริ่มได้เข้าสู่การสปาแล้ว
ถูกต้อง
และผมเชื่อว่าถ้าสภาพนี้ลูกค้าขายเอ้าสมมุติว่าเราเราคุยกันเล่นๆนะช่างนัทนะ สภาพนี้ในตลาดถ้าถ้าไม่สปาเนี่ยผมว่าต่ำกว่าเลขเจ็ด ไอ้ต่ำกว่าเลขแปดอ่ะ
ต่ำต่ำเพราะว่าเพราะต้องฟื้นฟูนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันก็ ต้องทำหลายอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าสปาเสร็จเนี่ยผมว่าเกินเลขเก้า เอานี่คือพูดให้ฟังเอาแต่ว่าการสปานั้นผมมองตัวนี้นะ
<laughs> ใช่
ผมว่า ไม่ถึงสามหมื่นเอา
ใช่ครับ
เอาเอาผมประเมินเองช่างนัทคิดว่าถึงไหม
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นงานเคลือบสีกับแก้วมากกว่าที่เราเห็นนี่แล้วก็เบาะนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่ามีเบาะมีมีเบาะด้วยก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นประมาณสามหมื่น
ใช่ฮะ อ่าประมาณบวกลบสามหมื่นในส่วนของสปาทีนี้สมมติว่าสมมติว่ารถท่านผู้ชมที่ถืออยู่ในมือเป็นรุ่นนี้
ครับผม อืม
ถ้าสมมติว่าเต็นท์ตีราคาเจ็ดแสน แล้วยังไม่อยากขายสมมตินะ
อ่า
แล้วเอามาสปาสักสามสี่หมื่นไปเจ็ดแสนกลางแล้วเอาไปขายแปดแสนกลางราคาขึ้นเป็นแสนเลยช่างนัท
ใช่
อันนี้พูดง่ายๆนะไม่ได้พูดเยอะนะจริงป่ะ
อืม ใช่ครับง่ายง่ายง่าย
แล้วก็รุ่นนี้นี่ผมว่าอาทิตย์หนึ่งจบเอา
ๆอืม
ถึงไหม
ได้เพราะตัวนี้คน
เวลาเวลาวันอาทิตย์หนึ่งจบไหม
คนยังคนก็ชอบนะ
ไม่ไม่พูดถึงเวลาสปารถอาทิตย์หนึ่งจบไหม
อ๋ออาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
ใช่ฮะ
จบครับจบอาทิตย์หนึ่งไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีแค่เรื่องสีอย่างเดียว
เพราะมันไม่เยอะไง คือคือคุณลงทุนเสียเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ใช้เงินประมาณสามหมื่นสี่หมื่นราคาจะขึ้นมาเป็นแสน
อืม ถูก
ผมว่าถ้ามีเวลาน่าทำนะก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่า คิดดูดีๆถ้ารถคุณเนี่ยอยากจะขายได้ราคา อย่าเพิ่งรีบขายให้เต็นท์
ใช่
เอามาสปาก่อน
ครับผม
แล้วไปขายหรือถ้าติดใจไม่ขายก็ได้จริงป่ะ
อืม ถูกต้อง
นี่แหละท่านผู้ชมเราก็เลยอยากจะให้ติดตามในคลิปต่อไปว่า ไม่ว่าจะเป็นสองศูนย์ห้า สองหนึ่งสามหรือรุ่นใหม่ๆ หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ยผมว่าสภาพคงไม่ต่างจากคันนี้เยอะหรอก
ต้องมีต้องมีครับเนี่ย
หรืออาจจะเย็นกว่านี้ด้วย
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยรอติดตามดูว่าหลังจากนี้เราสปามันจะเป็นยังไงแล้วเราจะทำอะไรบ้างไปจนถึงสุดท้าย
ได้เลย ได้ครับ ครับ
มันก็จะเหมือนกับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่เป็น อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ็ม จี ที่ลูกค้าว้าวจนแบบหลงรถตัวเองอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยนิดนึงเอาลูกค้ามารับรถแล้วเป็นไง
อืม อ่า ใช่ก็ ลูกค้าเดินเข้ามานะครับก็ ผมก็ยังไม่ได้บอกอะไรว่ารถจอดอยู่ที่ไหนเนาะลูกค้าก็จะโง่หาผมก็ถามว่าจำรถตัวเองได้ไหมเขาก็ถามว่ารถผมอยู่ไหน <laughs> สักพักบอกนี่รถอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอ้ อ่าพูดไปเดี๋ยวหาว่าโบเนาะอยากให้ดูอยากให้ดู <laughs> อ่าอ่าอ่าใช่ไม่ได้ติดทะเบียน
ครับ เออคือโม้นิดนึง รถมันไม่ได้ติดทะเบียนไง คือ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 พอพอมันสปาแล้วมันมันมันสวยขึ้นจริงๆท่านผู้ชมแล้วคนก็จำรถตัวเองไม่ได้จริงๆนะ
ใช่ครับ
เนี่ยฉะนั้นก็เป็นว่าท้าพิสูจน์
ใช่
และผมเชื่อว่าอารมณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นกับคนโดยเฉพาะรถเก่าๆอาจจะชัดเจนมากแต่รถใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้นใช่ไหมแต่แน่นอนมันก็มีมีความสวยงามขึ้นมาอย่างน้อยก็มากกว่าเดิมสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันได้อยู่แล้วครับเอาเป็นว่าถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่อยากจะสปาหรืออยากจะ
อืม ใช่ถ้ารถเก่าจะเห็นได้ชัด ครับ
service เพราะคันนี้เขาจะไม่เข้าศูนย์แล้ว
ใช่
ช่างนัทก็จะต้อง service ให้เขาด้วย service A service B ตรวจสอบเครื่องยนต์ระบบไฮบริดตลอดจนจับคอมพิวเตอร์สตาร์
ครับ อืม อืม
ความสมบูรณ์ทั้งระบบถุงลมใช่ไหมเพราะตัวนี้เนี่ยระบบถุงลมระบบไฟฟ้าเยอะมากจะต้องตรวจสอบให้พร้อม
ใช่ อืม
ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมมีรถแบบนี้นะอยากจะปรึกษาอยากจะสปาอยากจะ service อยากจะซ่อมหรืออยากจะฝากขายก็ติดต่อให้ช่างนัทได้เลยฮะ
ได้ครับยินดีครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีรถที่ช่วงอายุประมาณใกล้ๆกับคันนี้นะประมาณห้า หก เจ็ดปีแล้ว เริ่มมีสภาพที่เริ่ม โทรมลงนะครับและอยากปรับสภาพครับก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามผมได้นะครับผมช่างนัดชัดเจนนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าครับ
สถานที่แล้วก็เวลาทำการช่างนัทเพิ่มนิดนึง
สถานที่อยู่ที่รามอินทราเก้าสิบสามนะครับผมวันเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ยินดีให้บริการครับ
ครับหรือเสริมไปนิดนึงถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะรู้ราคาก็อาจจะส่งรถมาประเมินก่อนก็ได้เดี๋ยวช่างนัทก็จะเสนอราคาให้เบื้องต้นจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
อืม อ่าส่งรูปมาดูก่อนก็ได้คร่าวๆครับผม อ่า
ส่วนคิวในการรับเข้าสปาเนี่ยแนะนำให้โทรมาก่อนเพื่อที่จะจัดคิวเพราะว่ามันมีคิวอยู่หลายคันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะรถที่เข้ามาจะต้องจอดจอดตั้งแต่วันรับเข้าจนรถเสร็จเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่
ครับเพราะจะอยู่ในการดูแลของช่างนัทตลอดเลยอาจจะท่านผู้ชมจะได้วางแผนในการใช้รถด้วย
ใช่ครับ ใช่
อ่ะโอเคก็ขอบคุณช่างนัทมากครับผม
ขอบคุณครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่ benz vip ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัดชัดเจนอู่ benz vip การันตีไม่สุดในย่าน รามอินทรา